ค่ะ
ค่ะ
บอกเสื้อผ้าค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะ คุณพี่ขาคะลายคะแบบนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทจ้ะราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 8,000 บาทนะคะ น้ำหนักนะคะ ลูกค้าจ๋า45 กิโลจำนวนชิ้นได้ไหมคะจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณพี่จ๋าประมาณการนะคะ 40 บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะ
เชิ้ตแล้วก็เน้นเป็นเนื้อผ้าคอตตอนเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่าย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เป็นงานญี่ปุ่นค่ะ คุณพี่จ๋าสัญลักษณ์ของบัคเรานะคะ เป็นรูปซามูไรนะคะ คุณพี่จ๋าพร้อมจะฟันเอานินจา
นินจา
อันเดียวกัน นินจาซามูไร
พลัง
คนละอันอุ้ยแต่ว่าเราเวลาไลฟ์สดเราไลฟ์ว่าอะไร
นินจาสีแดง
เราไลฟ์อะไร ไม่ใช่เราไลฟ์ผิด
ไปเถอะค่ะ
เอาไปเถอะค่ะรหัสนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ
ไปเถอะค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีวันที่ 11 กันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าป้าดใกล้ที่ได้เล่นน้ำสงกรานต์แล้วเด
ไกลแล้วเขาเล่นกันแล้ว
้ เขาเล่นกันแล้วบอก
เขาเล่นกันแล้ว
อันรอหนูก่อนเด้อ
<laughs> เขาไม่ต้องรอจ้า
เขาไม่ต้องรอบอก
เขาจะรอคนคนเดียวไม่ได้
อ่ะรอหนูก่อนอย่าเพิ่งเล่นนะคะลูกค้าจ๋า
คุณพี่ค่ะแขนสั้น
ค่ะ
แขนสั้นคะแขนยาว
ค่ะ
ในหนึ่งกระสอบค่ะคุณพี่จ๋าได้ทั้งแขนสั้นและแขนยาวนะคุณพี่คะเป็นคะลายนะคุณพี่ขาลายต่างลายนอนลายลงลายเลี้ยวนะคุณพี่จ๋ามีมาหมดเลยนะคะตัวนี้ไม่เน้นก๊อต
ค่ะ
ถ้าคุณพี่จะเอาก๊อตเรามีก๊อต
จ้า
ถ้าคุณพี่เอาขาวเรามีขาวแต่ถ้าคุณพี่ไม่ชอบสองรายการนั้นเรามีเป็นรายการคะลายคุณพี่จ๋าคะลายคะลายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ก๊อตนะคะคุณพี่ขานางขาป้ายห้อยต่องแต่งมาเลยใหม่มาถึงสัญลักษณ์แบบว่าของมือหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ จ้า ป๊าด ค่ะ
ป้ายห้อยมาเลยเรื่องไซส์ค่ะ
มีคละไซส์อยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่างานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นไซส์คนไทยนิดนึงนะอยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋า L จะไม่ค่อยเจออาจจะมีติดมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่หลักๆเลยจะอยู่ประมาณไซส์ M นะคะ
ใช่ค่ะคุณพี่คะ M เป็นหลักนะคะแต่ว่าหมวดนี้คุณพี่จ๋าคอคือสะอาดมาก
จ้า ใช่
นะพี่ขอสุ่มสัก
ค่ะ
2-3 ตัวได้ไหมจะสุ่มคอดูใครหยิบขึ้นมา
จะสุ่มคอเหรอคะ
คอแบบว่าคอตั้งมาเลยขออนุญาตคุณพี่จ๋าขออนุญาตให้ดูคอนิดนึงความสะอาดของเขาความออร่าของเขาไม่แน่ใจว่าลูกค้ากี่ท่านนะคุณพี่ขาแจ้งเตือนหรือเปล่าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้ากลับบ้านแล้วตั้งอกตั้งใจเล่นน้ำอย่างเดียวคุณพี่เล่นน้ำไปเล่นน้ำไปด้วย
ค่ะ
ดูไลฟ์สดเราไปด้วย
ค่ะ
<laughs> คุณพี่บอกว่าบเบิง
ดูไม่ได้เปียก
บเบิง เปียกอยู่เปียกอยู่กำลังแบบว่าจับกลุ่มกันเล่นน้ำสงกรานต์อยู่หรือเปล่าคุณพี่คะช่วงนี้นะขับขี่มอไซค์หรือว่าจะเป็นรถใหญ่นะคุณพี่คะขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางนะคะคุณพี่คะหรือว่าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอยู่จังหวัดไหนกันบ้างลูกค้าจ๋า กลับบ้านต่างจังหวัดนะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าปีละครั้งสองครั้งก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก็อย่างที่แจ้งเนาะลูกค้าช่วงเทศกาลนะคะ
GU ค่ะ
วันหยุดยาวนะคะ ลูกค้าจ๋าขับขี่ให้แบบว่าด้วยความปลอดภัยเนาะลูกค้าง่วงไม่ขับเด้อแวะพักรถกันก่อนได้นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ที่แน่ๆค่ะ ลูกค้าตอนนี้กระสอบนี้ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อเชิ้ตผู้ชายคละลายของเราห่างหายไปนานมากแล้วนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้กลับมาอีกครั้งมารีวิวให้ลูกค้าได้เห็นอีกครั้งกับเสื้อเชิ้ตคละลายของเราค่ะ
มาแกะให้พี่
ลูกค้าจ๋าใครที่ตามหาเสื้อเชิ้ตผู้ชาย ไม่อยากได้ลายสกอตไม่อยากได้สีพื้น แนะนำเป็นงานคละลายตัวนี้ได้เลยจ้า
ใช่ ค่ะคุณพี่จ๋า F ไว้ก่อน
ป๊า ค่ะ
จะส่งหลังสงกรานต์ก็ได้
ได้เลย
นะคะคุณพี่จ๋าตัวนี้ค่ะคุณพี่ขาเป็น GU อุ้ยทำไมพี่เจอ
ค่ะ
GU เยอะมาก
จ้ะ
GU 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 มาเลยคุณพี่จ๋าแบรนด์ถ้าเป็นโซนงานญี่ปุ่นก็จะพลาดไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะก็จะเยอะๆนิดนึงค่ะก็จะเป็นงาน GU บ้าง Uniqlo บ้างนะคะคุณพี่จ๋าหลากหลายแบรนด์คุณพี่ขาหลากหลายแบรนด์สนใจกระสอบนี้
ค่ะ
CF ด่วนๆค่ะคุณพี่จ๋าใส่ลุ้นนะ เอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองไปเปิดเองก็ยังได้
ได้ค่ะ
นะคะคุณพี่คะแต่ว่าถ้าสนใจกระสอบนี้นะคะโทนหวานๆโทนเรียบๆนะคุณพี่คะสนใจก็ CF ได้เลยจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นงานเสื้อเชิ้ตผู้ชายราคา 8,000 บาท คุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 โล ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบาร์เรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
สวยอะ ค่ะ
ประมาณการค่ะ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอ แต่ว่างานตัวนี้นะลูกค้ายอมรับได้เลยว่าคอสวยมาก
ร้องเป็นเพลงได้ไหม
ยังไงคะ
ยอมรับโดยตรงว่าคอสะอาด
เนี่ยพี่แอลอ่ะ
นะพี่ขอโชว์ตัวนี้หน่อยห่ล่อมากไซส์
คะ ค่ะ
M คุณพี่ขาไซส์ M ดูคอไม่น่าเชื่อค่ะคุณพี่จ๋าว่าจะเป็นมือสองนะคุณพี่ขาไซส์
ค่ะ
M ของเราอุ้ยหล่อจังคุณพี่ขาป้าดูเท่มากสวยมากสะอาดเลยค่ะคุณพี่จ๋าไซส์ก็โอเคคุณภาพก็เกรด
ค่ะ
A นะคะคุณพี่ขาสนใจก็สามารถ CF ได้เลยนะคะคุณพี่ขาใส่ลุ้นก็เอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองไปเปิดเองก็ยังได้นะคะ อ่ะคุณพี่ขาอะไรตั้งนะคะลายตั้งลายริ้วนะคะคุณพี่ขาแบบนี้ก็มีหรือจะเป็นลวดลายนะคุณพี่จ๋าลายจุดนะคะลายจุดสไตล์แบบนี้ก็มี
ค่ะ
นะคุณพี่ขามีแต่ลายตั้งลายนอนลายจองลายจุดนะคุณพี่ขามีมาหมดค่ะนางขาแต่พี่ว่ายังไงก็คุ้ม
จ้ะ ใช่ค่ะ ป๊า
ยังไงก็คุ้มค่ะคุณพี่ขาสุดคุ้ม
แต่หนูได้ป้ายห้อย
ยังไงจ๊ะ
หนูได้ป้ายห้อยค่ะพี่แอลค่ะ เป็นป้ายห้อยมือหนึ่งมาเลยเอา คือดีแท้ต้นทุนจากบาทค่ะ
40 บาทค่ะ
40 บาท
40 บาทป้ายห้อยเยอะมาก
40 บาทอุ๊ยแบรนด์เดียวกันแต่คนละลาย
แต่ว่าต้องรีดไหมคะนางค่ะ
รีดค่ะ
แต่ต้องซักมาแต่ว่าบางตัวไม่ต้องซัก
ค่ะ
แต่ต้องรีด
ต้องรีดนะ
ถ้าเชิ้ตรีดแล้วจะสวยค่ะคุณพี่จ๋าขายสก๊อตอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขายแบบว่าเป็นผ้าหนาปานกลางอยู่แล้ว
ค่ะ
ขายสำลีบางอยู่แล้ว
ค่ะ
เอาค้าลายคุณพี่จ๋ บางคนไม่ชอบสกอตบางคนไม่ชอบฐานะปานกลางบางคนไม่ชอบสำลีนะคุณพี่ขาเอารายการนี้ไปคะได้นะคะไปต่อที่แบรนด์แจ๊บค่ะ
จ้ะ ค่ะ ป๊าดแบน
อุ้ยแจ๊บตัวนี้สวยมาก
สวยทุกตัว
เป็นจุดรูปดาวเขาเล็กๆค่ะนางค่ะ
จ้ะ ค่ะ
สวยเลยอ่ะเอาก็ไม่แห้งแต่เหรอ
ใช่ค่ะ ใหม่เนาะ
ไม่
ใหม่สะอาด
พี่ขอนางค่ะ
ยังไงคะ
มือดีๆมือดีๆเอาก้อนนี้โชว์คอ
มือดีๆไปเลยบอก
ไปเลย
อุ้ยมีนี่ป้ายป้ายป้าย
ไปเลยไปเลยเอาแต่คอค่ะนางค่ะ
เอาแต่คอบอก
เอาแต่คอเด้อไม่ต้องเอาตัว
คอแข็ง
คอสะอา
คอสะอาด
ด
ตากล้อง
คอแข็งหมายถึงอะไร
ไปคนละแข็งค่ะตากล้องค่ะ
คอแข็งหมายถึงอะไร
กินเหล้าขาว <laughs> อ่ะลูกค้าจ๋ามาที่เสื้อของเราดีกว่าจากคอสะอาดมากลูกค้าจ๋า
ค่ะ โชว์คอเลยค่ะนางค่ะ
ไปเร็วๆไปไวๆป๊า
เจาะที่คอสะอาดเลยค่ะนางค่ะป้า
ดลูกค้า
อันนี้เราไม่ได้สุ่มแค่ก้อนสวยๆนะ
ใช่
เขา packing มาเป็นมัดแต่ว่าอันนี้เราโชว์คอว่า
ลูกค้า ใช่ค่ะ ป๊าดเนี่ย
เชิ้ตจะใหม่ไม่ใหม่ให้ดูที่คอป้า
ค่ะ ใช
สะอาดแห้งแท้
่ลูกค้า สะอาดมากลูกค้าแล้วอุ้ยนาวี
ค่ะ อุ้ยค่ะดูค่ะ
ไปแบบนี้เลยนะ
ทำไมคอใหม่กันคะ
คอใหม่มากไปแบบนี้เลยนะ
สะอาดจริงค่ะ
หนูให้ดูแต่คอนะ
แค่คอค่ะนางค่ะ
แค่คอนะ
แค่คอเรายังกินขาดแล้วนะ
สะอาดกว่าเสือพนักงานหนูอีก
อันนี้เจ็บจริงอันนี้เจ็บจริงเจ็บจริงค่ะ
เจ็บจริงใช่ไหม อุ้ยอย่าบอกลูกค้าดังเดี๋ยวลูกค้าได้ยินว่า
เจ็บเกินอันนี้คือเจ็บเกิน
เสื้อเราไม่สะอาด
ว่าเสื้อไม่สะอาด
สะอาดจริงลูกค้าเสื้อเชิ้ตตัวนี้ใครชอบงานใหม่งานสะอาดนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลยนะสำหรับเสื้อเชิ้ตผู้ชายของเรางานคละลายค่ะลูกค้าไม่อยากได้ลายก๊อตไม่อยากได้สีพื้นลูกค้าจ๋าคละลายสวยๆยั่วๆแบบนี้ต้นทุน40 บาทจ้า
ใช่ค่ะโทนสีเรียบๆสวยๆค่ะคุณพี่ขาชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มี
ค่ะ อุ้ยใส่เอ
สายหวานสายหวาน
ใช่
สายหวานเจ้าบ่าวได้เลยนะ
ได้เลยเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าว
เพื่อนเจ้าบ่าวได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณพี่ขาเพื่อนเจ้าบ่าวไปแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นญาติทางฝั่งเจ้าสาว้
ค่ะ ได
สีฟงสีฟ้าแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
คุณพี่ขาอย่ารอช้าค่ะราคา 8,000 บาทซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะนะคะหรือว่าจะเอาไปขายกลุ่มออฟฟิศหรือว่ากลุ่มออฟฟิศจะซื้อไปหารกันใช้งานก็ยังได้
ค่ะ ได้
นะคะราคา 8,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ขาหารกันสัก4ท่าน
จ้ะ
คุณพี่ขา4ท่านตกคนละ 2,000 นะคุณพี่ขาซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะไม่ว่าค่ะแต่ถ้าเป็นโปรโมชั่นแต่ถ้าคุณพี่เป็นโปรโมชั่นนะคะหรือว่าเป็นสมาชิกสามารถซื้อโปรโมชั่นของเราได้นะ
ได้ค่ะ
โปรราคาพิเศษโปร2แถม 1 เดือน่นี้
ใช
10 รายการค่ะนางค่ะสามารถเลือกซื้อได้
ค่ะ ป๊าด ได้เลย
นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าเราจัดขึ้นให้สำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบัคเรานะคะเรามีโปรดีๆคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกเดือนนะคะลูกค้าจ๋าเดือนนี้เดือนเมษายนค่ะต้อนรับความชุ่มฉ่ำเดือน
ค่ะ ค่ะ ต้อนรับความ
ชุ่มฉ่ำ
รู้สึกเจ๋งแท้
นะคะเดือนแห่งแบบว่าเปียกปอนนะคะลูกค้าจ๋า
พัฒนา มากอ่ะพี่ขอโชว์คอหน่อยค่ะนางค่ะดูความ
ค่ะ คอหนูเหรอ
ไม่ใช่คอเสื้อคุณพี่ขาดูค่ะ
คอเสื้อ
ถ้าเชิ้ตนะจะสะอาดไม่สะอาดนะคุณพี่คะให้สังเกตที่คอถามว่าหยิบแต่ตัวที่สวยขึ้นมาก็มีบ้างคุณพี่จ๋าแต่ว่าอันนี้เราสุ่มหยิบเลยนะคุณพี่ขาดูคอ
ค่ะ
นางไม่ต้องรีบนะคะนางค่ะเพราะว่าพี่ตันกล้องไว้หมดแล้ว
หนูนั่งรอได้ค่ะ
<laughs> นางนั่งรอได้ค่ะขออนุญาตไปนั่งรอข้างนอกได้เลยคุณพี่ขาดูคอสะอาดมาก
หนูนั่งรอค่ะ เสร็จแล้วก็บล็อก
ลดต้นทุนซัก
ค่ะ
ดูค่ะคุณพี่ขาดูคอเหมือนบางตัวไม่ผ่านการใช้งานอะคุณพี่ขารีดได้เลยนะรีดสวยๆได้เลยยิ่งเป็นเนื้อผ้าคัตตอนเอาไปทำราคาได้เลยบางตัวขาย 200-300ยังได้คุณพี่ขาดูค่ะคอคือสะอาดมากสะอาดจริงอันนี้เราพี่อันนี้หยิบมาเป็นก้อนหนึ่งเลยนะเป็นมาประมาณมัดหนึ่งเลยนะดูค่ะคอเขาค่ะคุณพี่ค่ะป้าคือสะอาดแห้งแท้ดูค่ะจะเป็นโทนสีดำหรือโทนหวานๆค่ะคุณพี่จ๋าก็ใส่ได้นะคะลายนี้เป็นลายคะลายทุกอย่างค่ะคุณพี่ขาถามหาลายอะไรมีมาหมดนะคะดูค่ะคอสะอาดมากคุณพี่ขาเลิศเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดผ้าใหม่มากลูกค้าผ้าสะอาดจริงลูกค้าแต่ว่าให้เอาไปรีดนะลูกค้าสำหรับเสื้อเชิ้ตนะคะลูกค้าจ๋าเพราะเขาเป็นผ้าคอตตอนแนะนำเอาไปรีดค่ะลูกค้าจ๋าจะได้เห็นทรงที่สวยปกติอุ๊ยอันนี้เวอร์ซาเช่ไหมอ่ะ
รีดค่ะ อะไรนะ
ใช่ไหม ใช่เปล่า ลูกค้าของเวอร์ซาเช่ ป๊าดลูกค้าจ๋า
ที่เจอไปจะมีเป็น
ค่ะ
GU U GU แล้วก็เป็นของอะไรนะคะ
โอ้โห
อุ้ยแบรนด์เจอเยอะอยู่นะแต่จำไม่ได้ค่ะนางค่ะ
แบรนด์สวยอ่ะ จ้ะตัวนี้เวอร์ซาเช่ค่ะลูกค้า
สวยเลยอ่ะ
สวยอ่ะแล้วลายแบบ
รีดนิดนึงเนาะ
ใช่ลายแบบเรียบหรูมากดู high ดีนะคะลูกค้าจ๋าดูเป็นแบบว่า
อุ้ยมาแล้ว Uniqlo
อะไรนะคะ
Uniqlo
Uniqlo ใช่ไหมคะ
อ่ะมาแล้วค่ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะ
ค่ะ ลูกค้ากระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะสามารถ CF ได้เลยเด้อรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือลูกค้าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะซื้อครบยอด 20,000 ค่ะได้ส่วนลด 1,000 บาทพร้อมเป็นสมาชิกกับบัคเลยนะคะ
เอาง่ายๆ3กระสอบนะคะลูกค้าจ๋า3กระสอบนะคะคุณพี่คะได้เป็นสมาชิกเลยทันทีแล้วก็สิทธิของสมาชิกกับบริษัทบัคคุณพี่จ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะคะไม่มีวันหมดอายุนั่นเองนะคุณพี่คะเป็นตั้งแต่10กว่าปีที่แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเราอยากให้เป็นนะคุณพี่คะเราอยากให้เป็นเนาะเป็นแล้วชอบตรงที่เป็นเลยไม่มีวันหมดอายุนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะสำหรับงานเสื้อเชิ้ตผู้ชายคละลายของเรานะคะกระสอบนี้ 8,000 บาทน้ำหนัก 45 โลคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าสนใจกระสอบที่รีวิวนี้นะคะลูกค้าสามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยนางค่ะทำไมลายตัวนี้สวยจังดูค่ะคุณพี่ขาลายสวยเลยนะคะอ่ะลายตั้งลายนอนลายริ้วนะคะคุณพี่ขาหรือว่าจะเป็นลายจุดหวานๆนะคะเลือกโทนสีก็มีตั้งแต่หวานๆหรือเป็นสีเข้มๆน้ำเงินนะคุณพี่แต่ว่าโทนสีของเขาจะไม่ค่อยมีแดงแบบสดๆนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
คุณพี่ขาจะมีแบบว่าจะมีเป็นลายตั้งสไตล์แบบนี้นะคะจะเยอะๆนิดนึงนะคะแต่ว่าอาจจะแล้วแต่รูปเนาะ บางกระสอบอาจจะเป็นลายจุดๆมาเยอะๆนะคะตัวนี้มีทั้งงานญี่ปุ่นและงานเมกานะคุณพี่จ๋างานเมกาก็มีนะคะพูดคุยสอบถามสต็อกได้นะคะเพื่อความชัว่ร์อีกรอบนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยตัวนี้ป้ายตรงคอกับป้ายตรงนี้อันเดียวกันเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นมือหนึ่งป้ายห้อยมาเลยอ่ะมือหนึ่งป้ายห้อยคุณพี่จ๋าแบบนี้อาจจะมีติดมาบ้างแต่ว่าลูกใหม่อันนี้เราไม่แน่ใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะมีติดมาหรือเปล่าแต่ถ้าอยากได้กระสอบนี้ตามรีวิวนี้คุณพี่จ๋า CF ได้เลยจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณพี่ขาสนใจก็สามารถ CF นะคะคุณพี่ขาตามรีวิวนี้ได้เลยจ้า
ใช่ค่ะอ่ะสวยๆยั่วๆป้าเนี่ยบอกว่าสีแดงมาแล้วนี่สีแดงนี่
แดงแรงฤทธิ์ใช่ไหมคะ
แดงแรงเออถูกทางไหน
ใช่ถูกตัวสีนี่ค่ะแดงแรงฤทธิ์ไหมคะนางค่ะ
ใช่ค่ะมันจะออกแดงแบบว่า
แดงจังไดกระแดงก็คือแดงค่ะนางค่ะ
บอมันมีสมน้ำสมหน่อยๆส้มอมแดง
แดงอมส้ม ส้มอมแดง
อ่ะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีของเขานะคะก็มีคละมานะลูกค้าจ๋าโทนสีมีคละมาเลยอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวมีคละมานะลูกค้าสนใจ CF ได้เลยแต่ว่าเป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายที่ต้องมีติดบ้านเด้อลูกค้าเป็นงานเสื้อเชิ้ตที่ต้องมีติดบ้านติดตู้นะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ลำลองนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยมาอีกแล
ปาด
้วคุณพี่ขาป้ายห้อยมาอีกแล้วค่ะป้ายห้อยมือหนึ่งแบบนี้มาอีกแล้วอุ้ยทำไมลายสวยจังคะแขนสั้นอะแขนสั้นมีนะแขนยาวมานะคุณพี่ขาได้ทั้งแขนสั้นและแขนยาวอ่ะอันนี้
ค่ะ สวยอ่ะ ค่ะ ค่ะ อุ้ยสวย
ยังไงคะ
ลายสวย
เราก็ประมาณการ
ใช่ค่ะ
เรื่องรายละเอียดยังไงนะคุณพี่จ๋าให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่แล้ว
ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตผู้ชายคะลายค่ะคุณพี่จ๋าแขนสั้นคะแขนยาวนะคะแล้วก็เป็นงานญี่ปุ่นนะคะล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 8,000 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ 40 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้ช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางเป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ